สวัสดีค่ะ หมอนิวนะคะ แพทย์หญิงณัฐวรรณ ตันกิติวัฒน์ค่ะ จบแพทยศาสตร์มาจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ หลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อทางด้านปริญญาโททางด้านผิวหนังค่ะ แล้วก็ตจศัลยศาสตร์ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับเลเซอร์ และการทำหัตถการทางด้านผิวหนังค่ะ ที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ ตอนนี้ก็มาประจำที่ Dr.Karn Clinic นะคะ ประจำทุกวันศุกร์ค่ะ ก็ดูแลในเรื่องของด้านการปรับรูปหน้าแล้วก็การทำเลเซอร์ค่ะ เพราะว่าทาง Dr.Karn Clinic อะค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะออกแบบการรักษาให้เฉพาะปัญหาแต่ละบุคคลค่ะ ซึ่งก็คือตรงตามแนวคิดของหมอหรือว่าการทำงานของหมอค่ะ หมอคิดว่ามันเป็นการลงทุนกับตนเองค่ะ เป็นการส่งเสริมสร้างเสริมความมั่นใจให้กับตนเอง การเข้าสังคม หรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างดีขึ้นค่ะ ก็ถ้าหากใครสนใจอยากทำหัตถการไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมฟิลเลอร์หรือโปรแกรมโบท็อกหรือว่าเป็นโปรแกรมยกกระชับต่างๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษาหมอได้ทุกวันศุกร์นะคะ ที่ Dr.Karn Clinic ค่ะ